เครน สองร้อยยี่สิบ ตัน เหมาะกับงานแบบใด พี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนมีคำตอบตามหลักวิศวกรรมให้คุณครับ เครน สองร้อยยี่สิบ ตัน เหมาะสำหรับบริษัทวิศวกรรม ผู้รับเหมาหลักในเมกะโปรเจกต์ และโครงการที่ต้องการพลังยกสูงสุดสำหรับงานที่มีความซับซ้อนทางเทคนิคครับ ขอบเขตงานที่เหมาะสมประกอบด้วย งานยกโมดูลสำเร็จรูปขนาดใหญ่ การประกอบโครงสร้างแท่นขุดเจาะ และงานก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกครับ เรามีบริการครอบคลุมทั่วภาคอีสาน ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเฮาคือ เจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการวางแผนที่แม่นยำ ทุกโครงการปลอดภัยด้วยรถมาตรฐานปจสองและทีมงานผู้เชี่ยวชาญครับ สำหรับโครงการวิศวกรรมขั้นสูงสุด โทรเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด แอดไลน์ว่าที่ แอท เอส บี ซี ดอท คาน ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บสุขสมบูรณ์เคน ดอท คอม ครับ เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านึงนะครับ